สวัสดีค่ะ สวัสดีกับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ 22:56 ค่ะ หิวข้าว ข้าวสวย ผสมกับข้าวเม็ดดำ พริกป่นน้ำปลา
กลายเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้น
แล้วก็
เมื่อผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ซึ่งเป็นแอด
กระป๋อง
ปลากระป๋อง
คอนเทนต์สาวได้โพสต์ข้อความเตือนภัย
แล้วก็ลาบเป็ดที่เหลือ
หลังเธอถูกคนร้ายพยายามจะทำร้ายกลางลานจอดรถ
ที่ไม่ได้กินหรอกค่ะเมื่อตอนเย็น
เธอเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นกลางดึกวันที่
ที่ไม่ได้กินที่จะมากินข้าวกับปลากระป๋อง
27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขณะเกิดเหตุเธอกำลังเดินทางกลับจากตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทราเพื่อมาขึ้นรถบริเวณลานจอด
หิวข้าว
เมื่อเข้ามาในรถได้ยินเสียงปิดประตูรถจากด้านหลัง ก่อนจะมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาล็อกคอเธอ พร้อมกับข่มขู่
เป็นแต่แซ่บเนาะ
โอ้ปิดทีวีหน่อย
ว่าจะขัดขืน
เสียงเข้า
เธอพยายามดิ้นและเจรจาต่อรองกับคนร้าย แต่กลับถูกคนร้ายบีบคออย่างหนัก
เป็นแต่แซ่บเนาะ
ถ้าไม่แซ่บเขาจะกินเหรอคะ พริกป่นน้ำปลาอร่อย
กัดไม่ได้เหรอ
กัดไม่ได้ค่ะ
ไม่มีฟัน
ฟันยัง
เอาฟันมา
เอาฟันมา มีตัวใหญ่ใหญ่ โอ้ยอร่อยอ่ะ มีคนไทยอายุจิตถูก2คน แต่ เฮีย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ที่ไปเอาชื่อแล้วมาจับฉลากเนาะมันได้2คนที่ให้แค่คนเดียว แล้วมีคนไทยถูก2คน
เฉลยเลย
เดี๋ยวเฉลยพรุ่งนี้ เพราะว่า ตอนนี้มีถูก2คนแล้ว ให้ถึงพรุ่งนี้ก่อนที่จะจับ สลับคือคืนนี้คืนสุดท้ายอะ
ยังไม่ได้บอกว่าใครถูกสองคน
ไม่บอก ยังไม่บอกเพราะว่า
ได้
เดี๋ยวเฉลยพรุ่งนี้ทีเดียว
เขาก็ไปดูได้ดีว่า สองคนน่ะ ที่เขาทาย
มันมีเหมือนกันหมด มีคนในนั้นน่ะถูกอ่ะ
ถูกสองหรือสามสามไม่ใช่เหรอ
4คน
ถูกสี่คนใช่ไหม จับฉลากแล้วนะ อ้าว แล้วว่าลาบเป็ดอร่อยไม่เห็นกินลาบเป็ดเลย
อืม
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากปลากระป๋อง
มะเขือเปราะของเขาดีมากเลย เนื้อขาวนวลมาก เนี่ยมะเขือเปราะต้องของแท้อย่างนี้ อ่อนๆ
ไอ้พวกนี้จะตื่นไปตลาด
ใช่ไหม อืมถึงให้ได้เลยเนี่ย
อร่อย อ๋อพริกกับเพชร พริกทอด
พริก พริกนั่นไม่ใช่น้ำตาล
อืม คุณจิ๊บมีผักในตู้เย็นไหม
ไม่มี
ผักสลัดที่หมดหรือยังคะ
เหลือถุงหนึ่ง ผักน่าอร่อย
อืม
ผักที่เป็นเนี่ยนะ
ผักอะไร
ลองชิมนิดนึง
อืมไม่เคยกิน
ไม่มันไม่มีรสชาติ ผักก็ต้องกินกับลาบเป็ดเนี่ย จะลาบก็ได้ลาบเป็ดลาบทุกอย่าง
มันคือผักอะไรล่ะคุณ
เขาปลูกไปนี้เลยเขาปลูกเลี้ยงเหมือนต้นหอมผักชีเลย
เหรอ
แต่ผักนี้เขาเอาไว้กินกับลาบเป็ดเหมือน ถ้าไปเทียบเหมือนผักที่มันขม เหมือนผักกาดขมๆอ่ะ ผักกาดที่เขามาห่อ
มันกินได้จริงเหรอคะทำไมมันเหมือนใบหญ้า
ไม่ใช่ใบหญ้าต้นนี้เลยแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร จริงอร่อย นี่ลองดู
อืม
จริง หากิน หาซื้อกินยากเลยเนี่ย ยิ่งยิ่งต้นมันยิ่งอร่อย เหมือนถั่ว แซ่บ เนี่ยกินยอดมันเลยก็ได้
ถ้าไม่ชอบทำไมคุณไม่กิน
เอาเมื่อกี้ก็ไม่เห็นนะ อร่อย เนี่ยกินกับลาบเป็ดยิ่งอร่อย
อืมไม่อยาก
เหมือนผักกาดเลย ไงหอม
อืม
อร่อย นี่ใส่พริกด้วย พริกพริกพริก พริกอะไร ไม่เคยเขาโคตรดีนะ เนื้อขาวมากนะ
คุณไม่เผา
เอา เนื้อขาวไง แหม <laughs> ที่หลังกล้องนะ เธอน่ะนะ ไหนนิ่งๆทำเป็นนิ่ง ต้นเขากินต้นมัน กินแต่ใบนี่ไม่ได้กินอ่ะ โอ้ยเนี่ยนะตัวแซ่บเลยนะเอาออกมา ยิ่งกินกับน้ำพริกแจ่วปลาร้านะ โอ้โห เรียกต้นเลย ถ่ายรูปไว้เนาะ
ทำสุดท้ายแล้ว เกรงใจพูดดู
ไม่กินลาบเป็ดเลย
อืม
แม่บอกว่ากินลาบเป็ดทำไม
เป็ดพอมันเย็นแล้วมันไม่อร่อย
แต่ร้านนี้อร่อยนะ เป็ดข้าวทำดีอยู่
ต้องกินร้อน
แต่เขาทำดีอยู่นะเป็ดนะร้านนี้นะเขาทำเป็นหม้อเบลเลย น้ำซุปแม่งหม้อเบลเลย
เอาข้าวนิดนึง
ไม่อ้วนได้ยังไงล่ะคะ ก็ข้าวก็แซ่บ ผงนัวก็หลาย
อยากจะบอกว่า
เจียว โอ้เจียวโอ้โหเดียวก็ใส่หมดนะ เหนื่อยยังเหนื่อย
กินข้าวบ้านเราอร่อย
มันฟรีสไตล์เนาะ ฟรีสไตล์ตามรสชาติของเราใช่ไหม
กิน ป๊าด7 นาที8 นาทีแล้วกินคนเดียวนะเนี่ย
นี่ก็จะว่าถามอะไรเยอะแยะ ดอกอะไรยิ่งอร่อย เป็นดอกอะไร
คุณชายก็กิน กับเพื่อนเขามาแล้วค่ะ เนี่ย ลาบเป็ดกับไอ้นั่นเขาอ่ะ
เดี๋ยวหน้าเดี๋ยว
จีก็เลยไม่กิน
ไปซื้อมารีวิวใหม่เนาะ กินกันสองคนเนาะ ไปซื้อมารีวิวให้ดูเนาะ ว่าหน้าตาตอนสดๆอย่างเงี้ยเนาะ
ถ้ามันเย็นแล้วมันไม่อร่อยหรอกเป็ดอ่ะ
เพราะเป็ดมัน แล้วมันจะขึ้นไข่ มันเคี้ยวง่ายใช่ไหมไอตัว มะเขือ
อืม
มันของเขาไม่แก่เนาะ
ข้าวสวยก็
ของเจ้าแม่งเม็ดมาเป็นเม็ดดำๆเลย อันนี้มันขาวข้างในขาวโบ้เลย ขาวนวล เคี้ยวง่ายกรอบ หาของรางวัลให้ผู้โชคดี
ยัง
เดี๋ยวไปรื้อ
เดี๋ยวค่อยหา
อันนี้กันนะ มีเศษเหรียญอะไรกันสักกี่บาทเนาะ
เล็กๆน้อยๆ ที่กินคำสุดท้ายแล้วเด้อ จิ๊บไม่อยากให้คลิปมันถึง 10 นาที มัน 10 นาที จะ 10 นาทีละ
แข่งกิน ครับ ขอบคุณครับ
มาทักทายเพื่อนๆหน่อย ปา
สวัสดีครับ
มานั่งสวัสดีดีๆ แล้วจะเดินไปเดินมาทำไม สวัสดีครับดีๆ
มันจุดอยู่ข้างหลัง <laughs> ดูดีจัง สวัสดีครับผม
สวัสดีครับดีๆก่อน
สวัสดีครับ ก็ ขอโทษขออภัยนะเข้าสู่ฤดูร้อนอากาศร้อนนิดนึงครับ
เขาเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
อาบน้ำเสร็จก็ทาแป้งว่าจะขึ้นนอนแล้วครับแต่พรุ่งนี้ตื่นเช้าไปตลาดเนาะ ตื่นเช้ามักจะเห็นอะไรดีๆครับไม่ว่าจะเป็นแสงแดดไอแดดตอนเช้า แล้วก็เสียงนกเนาะตอนเช้าพระบิณฑบาต คนแก่ไปจับจ่ายตลาดแม่คงแม่ค้าทะเลาะด่ากันอย่างเงี้ยโอ้โหนี่คือรสชาติที่แบบหาดูได้ยากนะทุกวันนี้ตื่นเช้ามักจะมีอะไรดีๆครับผม
ไว้ถ่ายคลิปตอนเช้าให้ดู
ครับแต่ถ้าวันนั้นตอนเช้าเจออะไรไม่ดีนี่มันจะไม่สนุกทั้งวันเลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือวิถีชีวิต ของประเทศไทยครับผม วันนี้พาคุณนายไปดู สวนสัตว์หนูตลาดวิ่งไปวิ่งมา เมื่อกี้จะเดินไปว่า จะกลัวหนูไหม เพราะว่าหนูตลาดนี้เป็นหนูที่แบบ ตัวใหญ่มาก
ขอบคุณค่ะ
อะไรครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอโทษด้วยนะคะที่เขาไม่สุภาพ